สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆคัดพิเศษมาฝากนะครับหนึ่งในร้อยแน่นอนนะครับ สภาพใหม่กริบนะครับ สีขาวมุก ห้า ประตูสวยๆ กับ Nissan Tiida นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ ระบบกุญแจ keyless smart key นะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ห้ามพลาดนะครับ สภาพภายในงามสุดครับ ตั้งแต่ขาย Tiida มานะครับ คันนี้ถือว่าเป็นที่สุดเลยครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบ นะครับ กระจกไฟข้างเป็นแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ รถสวยมากๆนะดูภายในนะครับ สภาพนี่เรียกว่างามมากๆ ดูแลดีสุดๆนะครับ พลาสติกยังไม่แกะตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ คันนี้ออกมาป้ายแดงประมาณ เก้าแสน นะครับ เป็นตัวท็อปเครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรก พวงมาลัย multifunction นะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ดูแลสภาพมาดีมากๆ เจ้าของใช้แบบทนุถนอมรักษามาอย่างดีเลยครับ ใครสนใจได้คันนี้ไปนะครับ สุดคุ้มแน่นอนนะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ นี่ครับ มีรีโมทนะครับ ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ โดยรวมเรียกว่าสวยครบจบแน่นอนนะครับ ใครที่หารถใช้งานนะครับ ได้สภาพแบบนี้ไป เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลดีมากๆ สีขาวมุกสวยๆ ริ้วรอยแทบจะไม่เจอนะครับ สภาพงามมากๆนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทนะครับ สมาชิกบ้านไกลกลัวไม่ทัน คันนี้ผมกล้าการันตีว่าจองได้เลยครับ รับประกันสวยตรงปกแน่นอน จองแล้วได้รถแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมได้เลยครับ พี่ชายผมคัดรถสวย บอกเลยว่าคันนี้นานๆจะได้เจอนะครับ เก็บงานเช็คระบบเรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจหารถราคาแสนต้นกับ ห้า ประตูสวยๆแบบนี้นะครับ รีบพิจารณาโทรสอบถามขอรูปขอคลิปได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางต้องมาดูเองนะครับ เพราะว่าเราไม่มีบริการจัดส่งนะครับ พี่เขาไม่สะดวกไปส่งนะครับ แต่คันนี้สวยตรงปกแน่นอนนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มสภาพนี้ดูภายในนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ไม่แกะพลาสติกหลังเลยนะครับ จริงของจริงแน่นอนครับ ตั้งแต่ขายมาคันนี้ถือว่าของจริง สภาพดูแลดีใช้มาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนี้ นานๆจะได้เจอนะครับ ไม่มีบ่อยๆนะครับ พลาดแล้วไม่รู้จะเจออีกเมื่อไหร่นะครับ ภายในสวยเบาะหนังโทนดำสปอร์ตแบบนี้ครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ รับประกันการโอนเอกสารครบ รถสวยรถคัดเช็คเรียบร้อยเก็บงานมาอย่างดี ใครที่สนใจกับ ห้า ประตูสวยๆนะครับ Tiida กว้างนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่เยอะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ แถวมินบุรี โทรเจรจาขอคลิปขอรูปได้เลยครับ นี่ครับ กุญแจรีโมทคู่มือก็อยู่นะครับ ไมล์ก็แท้นะครับ รถสภาพดีเจ้าของดูแลดีๆเลยครับ ใครที่ได้ไปใช้งานสบายใจนะครับ สีขาว